สำหรับวันนี้ผมก็เอาไผ่ เป็นไผ่พันธุ์กิมซุงนะครับ มาปลูก ตอนแรกก็ว่าจะพาลูกๆมาปลูกนะครับ แต่ทีนี้เด็กยังเล็กไปหน่อยยังไม่ค่อยพร้อม สวัสดีครับ พบกับผมเฟิร์ส PRO คนดีคนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่3 EP ที่แล้วก็ปลูกต้นมะละกอไปแล้ว มะละกอไว้ตำบักหุ่งมีบักหุ่งแล้วก็ต้องมีซุปหน่อไม้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เอาไผ่ เป็นไผ่พันธุ์กิมซุงนะครับ มาปลูก ก็จุดประสงค์อันนี้ไม่ได้จะทำซุปหน่อไม้จริงนะครับ ก็คือผมจะ เอามาเผาถ่านไผ่ ที่ search ดูว่าเขาใช้พันธุ์กิมซุงก็ไม่แน่ใจว่า จะออกมาได้ดีไหม เมื่อสักครู่ผมก็ได้ไปขุด เตรียมพร้อมไปแล้ว ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะไปปลูกก็เดี๋ยวไปฟังประโยชน์ของไม้ไผ่กันจากแม่โมนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่โมอีกครั้งในช่วงสาระน่ารู้ วันนี้เราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับไผ่สำหรับไผ่ก็มีหลายชนิดเช่นเดียวกัน ต่างกันแค่ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ แต่ประโยชน์ของมันมีตั้งแต่หัวจดปลายเลยทีเดียวสำหรับประโยชน์แรกที่เราจะพูดถึงก็คือขี้เลื่อย ขี้เลื่อยส่วนใหญ่นำมาเป็นส่วนผสมในการอัดก้อนอิฐเพื่อมาใช้ในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือน จุดเด่นของมันคือน้ำหนักเบา แต่คุณภาพความแข็งแรงไม่ได้ต่างจากอิฐทั่วไปเท่าไหร่ และที่สำคัญคือราคาถูก ข้อไผ่เรานำมาเผาเป็นถ่านใช้ในการหุงต้ม หรือสร้างรายได้ให้กับเราเพิ่มเติมนะคะ ประโยชน์ข้อต่อไปคือป้องไผ่ เรานิยมนำมาทำเป็นตะเกียบ ซึ่งเป็นตะเกียบชั้นดีเลยทีเดียว เพราะคุณสมบัติของมันคือน้ำหนักเบา ทนทาน และหาได้ง่าย สำหรับประโยชน์ข้อต่อไปที่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ คือใบไผ่ ใบไผ่เมื่อหล่นลงดินก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับดิน และอีกหนึ่งประโยชน์ของมันที่เราไม่ค่อยรู้มากนักคือ สามารถนำมาสกัดหรืออบแห้งเป็นชาหรือน้ำใบไผ่ดื่มเพื่อสุขภาพด้วยได้เช่นเดียวกัน ประโยชน์ข้อต่อไปคือเยื่อไผ่ เยื่อไผ่เราจะนำมาแปรรูปเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เช่นจานชาม แก้ว หรือเราเรียกบรรจุภัณฑ์นี้ว่าไบโอแพ็ค หรือบรรจุภัณฑ์รักโลก ซึ่งดีต่อโลกของเรามากๆ เศษเหลือไม้ไผ่ต่างๆ เราก็จะนำมาเป็นถ่านอัดก้อนนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี นำมาอัดก้อนเพิ่มมูลค่าและลดการทิ้งเศษไม้ไผ่ที่เหลือจากการแปรรูปอื่นๆนะคะ สำหรับรูปที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากไม้ไผ่นะคะนำมาเป็นถ่านบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารต่างๆเพิ่มความสวยงาม หรือนำมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้นะคะ แม่โมก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปไม่มากก็น้อย และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสำหรับไม้ไผ่นี่ก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปปลูกกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะรอดไหมเพื่อนๆให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะพาลูกๆมาปลูกนะครับ แต่ทีนี้เด็กยังเล็กไปหน่อยยังไม่ค่อยพร้อม เอาไว้เดี๋ยวค่อยพามาช่วยรดน้ำอะไรก็ได้นะ
ต้องทำทุกต้นเลย
มืออาชีพอะ ตรงเป๋เลยครับ ตอนแรกวางตำแหน่งไว้ตรงเป๊ะนะครับ แต่พอขุดแล้วตรงเป๋เลยครับไม่เป็นไรอะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ปลูกต้นไผ่เรียบร้อยครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปปลูกต้นอะไรกัน เตรียมรับชมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ